พี่แตงกวาชอบผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
จริงๆแล้วเคย
ใช่ไหมมอนเต้
สวัสดีค่ะ
<laughs> รักหมามีไหม คำถามพอยหลักก็คือพวกพี่ยังอยู่ ไหมเมรักทุกๆคนมากและขอบคุณจริงๆที่แบบคอย support พวกเราทั้งสองคนนะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย support พวกเราอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบการตัดคลิปให้เราเนาะการแบบตั้งใจ่ตัดคลิปการ
ใช
tag เรามาการแบบนู่นนี่นะ
อ๋อเป็น mate ด้วยแบบเป็น mate พวกเราอะไรเงี้ยน่ารักมากขอบคุณนะคะขอบคุณที่แบบ
อืม ขอบคุณมากนะ
ดูคลิปคอยคอมเมนต์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ไหนตึ๊ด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 อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนอะไรเงี้ยน่ารักมาก
ใช่ ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกับกัปตันเมรี่อีกแล้วนะคะทุกคน และคลิปนี้นะเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ นะที่หลายๆคนมีคำถามมากมายมากมายแบบเยอะมากจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดู ไม่ได้มีแค่คำถามของกัปตันเมรี่นะทุกคน วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่ทุกคนก็ถามถึงเขาเหมือนกันนะ สวัสดีค่ะ เย้
มาแล้
และนี่คือแพนเค้ก
ว ไม่ใช่แตงกวาที่ไม่ใช่ผักค่ะโหลืมกันซะแล้ว
ใช่ วันนี้เราสองคนจะมาตอบคำถามทุกๆคนน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยที่ทุกคนเขาถามเข้ามากันเนี่ยอะขึ้นอีกรอบ <laughs> สงสารตัดต่ออะ <laughs> ทุกคนสงสัยพวกเราในทุกๆเรื่องเราจะตอบหมดเลยที่นี่ที่เดียวและจบในคลิปนี้ โอเคป่ะ
ใช่แล้ว
เอ อ เอาคำถามนี้ก่อนเลยเป็นคำถามที่มีประโยชน์ที่สุด
<laughs> แล้วขำทำไมเนี่ยคำถามแรกก็ขำแหละ
ชอบเล่นเกมอะไรที่สุด คนนี้รู้จริงว่าเราชอบเล่นเกมอะไรที่สุด พูดไป
Valorant
เขาไม่รู้ไม่จริง
ไม่ใช่พูดเล่นเขาเปลี่ยนแล้วเมื่อก่อนเขาชอบ Valo ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น Roblox ค่ะทุกคน
ใช่
Roblox ค่ะ
ชอบมากโคตรชอบ คือตอนแรกอ่ะก็เคยเล่น Roblox มาช่วงหนึ่ง แต่ว่าแค่สั้นๆ
เออ
คือมันไม่ได้ติดขนาดนั้น แล้วก็ทีนี้มาเล่นมาเล่นมามาเล่นในปีเนี้ย คือรู้สึกว่า map มันเยอะขึ้น แล้วแบบเกมมันโคตรสนุกอ่ะ สนุกหลายเกมมาก ก็เลยแบบ โอ้โห
<laughs> เล่นจนไม่นอนค่ะ
เออ จริง เล่นจะไม่นอนจริงนะทุกคน นี่คือซีเรียสเลย
อ่ะในเมื่อเขาเล่นเกมแล้วใช่ไหมเขาถามว่าตอนนี้พี่กวางเล่น Roblox ไหมคะตอบเลยว่ายังไม่ได้เล่นนะคะแต่ว่าคนข้างๆเนี่ยเขาเนี่ยคะยั้นคะยอโหลดสิกวางมาเล่นแล้วกวางเล่นเร็วๆเหมาะมาก
จริง เมื่อไหร่กว่าจะโหลดวะ แม่งพูดทุกวันเลยอ่ะ
ใช่ <laughs> คือติดเกมอื่นอยู่ติดเอ่อ
โอ้
Nintendo Animal Crossing อยู่ก็เลยคิดว่าถ้าเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปเล่น Roblox ด้วยสัญญาเกี่ยวก้อย
สัญญา สัญญาเก็บก้อยนะ พี่แมรี่จะ stream เกมผีอีกไหม คือจะบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดู หลายๆคนอ่ะชอบนะ ชอบให้แบบสตรีมเมอร์ ไม่ไม่ใช่แค่แมรี่นะ หลายๆคนทุกๆคนเลยสตรีมเมอร์ทุกคนเลยเล่นเกมผี ไม่รู้เป็นอะไร อยากฟังเสียงกรี๊ดหรืออะไรวะ แบบเนี้ย
อยากเห็น react ตกใจอะไรเงี้ยเออ
แต่จะบอกว่าคนเนี้ยคือ วี ไอ พี มาก เห็นตลอด เมรี่ชอบเล่นเกมผีนะทุกคน ถึงแม้ว่าจะกลัวแบบชิบหายอ่ะ กลัวแบบโคตรๆ
มึงบ้าหรือเปล่า
รู้แล้วอย่างนี้ดีกว่าเป็นเจ้าของช่องใช่ไหม
เออ
สองข้อแล้วค่อยสลับแตงกวาหนึ่งข้อ
อ่ะได้
เอออย่างนี้ดีกว่าอ่ะเธอสองข้อ
อ่ะได้ได้อ่ะงั้นสองข้อ
ใช่สองข้อต่อหนึ่งข้อสองต่อหนึ่งอ่ะ
แตงกวาคิดดีนะเนี่ยโอ้โห สองต่อหนึ่งอะไรวะ
ก็คือเธอสองข้อแล้วฉันค่อยหนึ่งข้อ
อ๋อแล้วไปแล้วไป
คิดไปไหนเนี่ย
พี่ติดเกมไหมอ่ะก็น่าจะอยู่ในข้อนี้ปะข้อชอบเล่นเกมอะไรที่สุดจริงๆก็ไม่ค่อยติดนะก็อย่างที่บอก
โอ้โห ไม่ค่อยติดก็แค่เวลาเล่นเกมเยอะกว่าเวลานอนเยอะกว่าเวลาทำอย่างอื่นหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเล่นเกมไปแล้วยี่สิบชั่วโมงทุกคน
ใช่กูเหรอวะ
ใช่ค่ะใช่เธอนั่นแหละค่ะ
<laughs> จริงๆก็ก็ก็แบบนี้แหละ <laughs> แบบนี้เลย
พี่แตงกวาเป็นไอดอลตอนเป็นไอดอลอยู่วงอะไรก็คือมีคนอยากรู้มากชื่อวงว่า
อืม
Castella นะคะ C A
อ๋
S T E L L A Castella มัน
อ ในวงมีกี่คนล่ะ
ในวงมีเก้าคนเป็นชื่อเป็นชื่อวงขนมเป็นแนวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอยู่ในค่าย
อ๋อ
ซีเอ็ม เจ ใช่เผื่อใครอยากไปหา fancam หาคลิปตอนเป็นไอดอลอะไรอย่างงี้
แล้วเขามีสีประจำตัวของแต่ละคนด้วยนะวงอ่ะอาสีอะไรสีชมพูน้องๆคนอื่นก็จะเป็นสีม่วงสีเหลืองสีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอุ้ยน่ารักเหมือนนี่แหละเหมือนอะไรนะขบวนการ
ใช่มีสีประจำตัว สีชมพูค่ะ ใช่แตงกวาสีชมพูค่ะ
Power Ranger
Power Ranger
แมรี่ stream เกมนานเท่าไหร่แล้วคะโหโหคือน่าจะสิบปีได้อะจริงๆนะเพราะว่าถ้ารวมกับการเป็นดีเจทอล์กทอล์กแล้วมันเรียกกันว่าการ stream ไหมวะมันก็เรียกแหละเออ
ใช่ live streaming เออ
สิบปีแล้วทุกคนจริงๆสิบปีแล้วอันนี้เรื่องจริงเลยพี่แมรี่สูงเท่าไหร่คะ
อืม
ให้ทุกคนถ่ายให้กวาถ่าย
ร้อยเจ็ดสิบ
อ้าวถูกแล้วนี่ ถูกเร็วจัง
<laughs> ไม่ต้องถ่ายค่ะเพราะว่ามันสูงมากเลยแล้วกว่าตัวเล็กไง
ใช
ขออุ้มส่วน่สูงกว่าสูงประมาณตืดตืดตืดนะไม่แบบเขิน
เออเอางี้ ประมาณนี้ประมาณนี้เมย์อ่ะประมาณนี้เมย์ประมาณนี้เมย์
เออประมาณไหล่เมย์เอาไปไปคิดเอาว่าจากไหล่ถึงหัวเมย์นี่มันเท่ากี่เซนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยเซนมั้ย
โอ้ยนั่นคนหรือไม้บรรทัดหรือตัวอะไรเนี่ยเสากิโล
หนึ่งร้อยเซนเด็ก ประถมแล้วไม่ใช่พี่แมรี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะกรุงเทพมหานครทุกคนเป็นคนจังหวัดกรุงเทพแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะแม่เป็นคนชัยภูมิพ่อเป็นคนอยุธยาแต่เราอ่ะเกิดที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นคนกรุงเทพปะ
ใช่ค่ะ
เออเราเป็นลูกครึ่งเราเป็นลูกครึ่งเอ้ยจริงๆเราเป็นลูกครึ่งจริงนะเป็นลูกครึ่งเวียดนามนะรู้ปะ
อืม จริงเหรอเอาดีๆ
จริงจริงๆแม่บอก
งั้นก็ต้องมีคลิปเต้นเวียดนามแล้วดินี่เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ใช่มงซิงซาติงตัวตัวใช่ปะวะติงตัวเฮ้ยลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อุ้ยติงติงเฮ้ยลิขสิทธิ์ไม่ได้เราร้องหลบลิขสิทธิ์ของพี่แตงกวาบ้างมาเลือกมาหนึ่งคำถาม
เออ ตุงตาติงตุงตุงตา เอ่อเป็นคำถามที่ชอบมีคนถามละกัน เมื่อกี้เป็นคนจังหวัดอะไรใช่ไหมพี่ว่าเป็นคนจังหวัดตรังเออเลือกจังหวัด้เหมือนกันเพราะทุกเออชอบมีคนให้แหลงใต้นี่แบบว่าแบบคนชอบมากเวลาพี่กวาพูดใต้เป็นคนตรังนะคะแรงได้แรงตายได้ไหมฟังรู้เรื่องไหม
อืม โอ แรงตายแรงตาย แรงแรงบ่ได้
เออแรงไม่ไม่เอาอีซ่าแรงตายแล้วเราแรงตายแล้วซ่อนแรงแรงแรงลองแรงสิเชื่อได้หลาวเรา
เรื่องบ่ได้ ละอะไรอะไรอะไรวะ
อะไรวะว่าชื่ออะไรเออเชื่ออะไร
อ๋อชื่ออะไรลองลองลองตอบเป็นภาษาใต้นะ
เติ้นเฉยไรนี่
ชื่อชื่อแมรี่นะ
เออมันเป็นเป็นได้เป็นได้แล้วเป็นคนใต้ได้นะนี่ใช่ผันนี้นะเออผันนี้นะ
เฮ้ยได้ได้ได้ปะ ได้ปะ ชื่อแมรี่นี่ พี่เมลี่รักมอนเต้เท่าไหร่อุ๊ยมอนเต้
ไม่อยู่แล้วค่ะ เปิดประตูไปแล้วไงเมื่อกี้
มอนเต้ไปไหนแล้ว จะบอกว่า
<laughs> เธอเปิดประตูไปแล้ว
ไม่ฉันต้องไปเอาหมามา
แล้วเขาก็ทิ้งฉันไว้นะคะทุกคน เพื่อที่จะไปเอาหมามานะคะ ได้ยินเสียงน้องเห่ามาแล้วนะคะ หมาเห่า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 
นี่ทุกคนจะบอกว่ารักมอนเต้เท่าไหร่หรอ ใช่ไหมมอนเต้
ใช่ค่ะ รักกันเนาะ <laughs> อันนี้คือการตะข่าย
เอาจริงๆ ตอนตอนนี้ไปอุ้มมันมาพอมันกำลังกินข้าวอยู่ก็เลยอาจจะอุ้มมาให้ทุกคนดูรักมากนี่เห็นไหมรักไหมรักแบบนี้ไหม มันตอบกูอยู่แล้ว รักหมามีไหม
เออรักมากค่ะ
อ้าว
รักมาก
เอาไปไปไปรัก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 เหมือนกันรักเหมือนกันก็รักมากจริงๆก็
ดูลูก
ลูกชายคนหนึ่งเลยเป็นมอนเต้นี่เป็นผู้ชายนะหลายคนชอบว่าเป็นผู้หญิงรัก เอฟ ซี เท่าไหนโอ้โห่จะบอกว่าขอบคุณมากนะคะทุกคนกับการ
นี
support พวกเราสองคนนะไม่ว่าจะแบบน้องคือเราแอบเห็นเว้ยว่าแบบน้องๆชอบคอมเมนต์ว่าทัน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 คือจริงๆมันน่ารักมากเลยนะ
ใช่ ใช่
คือตอนแรกอะเราไม่ get เราไม่เข้าใจว่าทัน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 คืออะไรแต่คืออะไรนะแบบว่าใครไปเม้นก่อนเลยอะ
แบบ ใช่ใครมาเม้นก่อนแบบเม้นที่เท่าไหร่เออมันน่ารักอ่ะมันมันดูแบบว่าอยากเป็นคนแรกของเราอะไรอย่างงี้ก็เลยแล้วก็ชอบแซวกับเมลี่ว่าทันทันทันอะไรเงี้ยเม้นสองเม้นสามเออมันน่ารักมันน่ารัก
เออ เฮ้ ย เนี่ยเธอมันเราลงคลิปนี้ไปมันต้องมีคำว่าทัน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 แน่เลยวะ
เออมันต้องมีสิทัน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 อ่ะทุกคนอยากบอกว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วโมงสองชั่วโมงหนึ่งวันสี่วันทันนะคะยังไงก็ทันค่ะคุณแค่มาดูเนี่ยแหละทันหมด
อืม ใช่จะบอกว่าเมย์รักทุกๆคนมากและขอบคุณจริงๆที่แบบคอย support พวกเราทั้งสองคนนะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย support พวกเราอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบการตัดคลิปให้เราเนาะการแบบตั้งใจ่ตัดคลิปการ
ใช
tag เรามาการแบบนู่นนี่นะ
เออเป็น mate ด้วยแบบเป็น mate พวกเราอะไรเงี้ยน่ารักมากขอบคุณนะคะขอบคุณที่แบบ
อืม ขอบคุณมากนะ
ดูคลิปคอยคอมเมนต์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ไหนตึ๊ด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 อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนอะไรเงี้ยน่ารักมากมีคนบอกว่าดูแลตัวยังไงชอบถามว่าผมสวยจังจริงๆผมอะที่เห็นสวยอะจริงๆไม่สวยที่สวยเพราะว่าหนีบผม
ใช่ อ๋อ
ใช่แบบหนีบผมแล้วก็แบบมีมีบำรุงแบบสปงสเปรย์แต่จริงๆเป็นคนผมแห้งนะเพราะว่าทำสีทำไฮไลท์อย่างเงี้ยแล้วก็ดูแลตัวเองก็คือไม่ไม่ค่อยดื่มน้ำอัดลมอะไรเงี้ยไม่ดื่มอะไรที่มันตืดตืดตืดเพิ่งมาดื่มช่วงนี้แหละใช่แต่ก่อนนั้นคือดื่มน้ำเปล่าแล้วก็แบบ
ไม่คือที่ขำนี่เพราะอะไรรู้ปะมันสั่งเป๊ปซี่ฉ่ำมันบอกไม่ดื่มแล้วมันร้อนแต่ว่าช่วงนี้แหละมันเพิ่งมาดื่มช่วงนี้แต่ก่อนหน้านี้มันดื่มแต่แบบ
เออช่วงนี้ แล้วก็ เออแบบน้ำเปล่าใช่แล้วก็ชอบมาร์กหน้าเป็นคนแบบว่าชอบมาร์กหน้ามากแบบคือมาร์กทุกวันอะไรเงี้ยมันดีมากเด็กๆแต่ว่าต้องต้องอายุโตๆก่อนเพราะว่าถ้าผิวยังเด็กผิวยังดีอยู่พี่ว่าว่าอย่าเพิ่งมาร์กดีกว่าอะไรเงี้ยเนาะแบบเป็นใสๆตามวัยมันจะมีอยู่ว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะแบบมาร์กหน้าได้อะไรเงี้ย
ของดีๆทั้งนั้นแหละใช่ จริง อ๋อใช่ เพราะว่า ต่อให้มาร์กหน้าได้มันก็ไม่ใช่ว่าจะเข้ากับทุกสภาพผิวใช่ไหมเออเอ้ยอะไรเนี่ยเราเป็น
ใช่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 
beauty blogger กันหรือเปล่าวะเนี่ย
อาจจะมันอาจจะแบบแสบหน้าหรืออาจจะแพ้ได้อะไรอย่างงี้
อืม อยากทำคลิปแนวอะไรใช่ไหมหลายคนถามจริงๆเป็นแนวเกมแล้วก็อาจจะมี
ใช่
vlog แทรกเข้ามาอะไร
ใช่
ก็ลองติดตามทุกคนจะบอกว่าตอนเล่นเกมเมรี่โคตรเซียนแค่นั้นแหละ โคตรเซียนโคตรเซียน คำถามต่อไปรถไฟมีกี่ขาอ่ะพี่ฮะคำถามนี้มึงหลุด คิว ซี มาได้ยังไง
สองขาสองขา
ทำไมรถไฟมีสองขา
ขาไปกับขากลับ
เฮ้ย
<laughs> ฉลาดไหมล่ะล้ำ
กูยังคิดไม่ออกเลยอะพี่ชอบสีอะไรเอออันนี้ถามสองคนเลยดีกว่า
อืมใช่ใช่
ชอบสี
อ่ะให้เขาดูเออใส่มาขนาดนี้
น้ำตาลนี่ ชอบสีน้ำตาลเธออะ
ส่วนแตงกวาก็อาจหลายคนอาจจะรู้แล้วว่าเป็นคนชอบสีชมพูกับสีม่วงตอนนี้พี่แตงกวาอยู่ที่ไหนคะตอนนี้นะคะพี่กวาก็อยู่กรุงเทพสถานที่ที่อยู่และก็ใช้นอนก็คือบ้านเมลี่ เพราะว่าอยากทำงานด้วยกันอยากอยู่ด้วยกันแล้วเวลาอยู่ด้วยกันแล้วแบบเวลาจะตู่ตื่นมาทำงาน
ตู่
มันมีเขาเรียกมี passion มีมีคนเออช่วยพากันทำงานแล้วไม่มีเรื่องให้แบบว่าทะเลาะหรืออะไรกันเลยคือแบบเข้าใจกันทุกเรื่องแบบทุกเรื่องจริงๆแล้วคิดเหมือนกันเอออเหมือนกันทุกอย่างก็คิดว่าทำงานด้วยกันได้ก็เลยขอมาอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ
ใช่ ใช่ อืม ใช่เวลาที่เราเห็นอะไรไม่ตรงกันหรืออะไรเงี้ยเราก็จะพูดกันเลยอะไรเงี้ยคือมันดีนะทุกคนเวลาที่อย่างเช่นทุกคนแบบ
ใช่ อืม
อยู่กับเพื่อนหรืออยู่กับแม่หรืออยู่กับใครก็ตามแล้วเห็นไม่ตรงกันอะคือให้พูดคุยกันด้วยเหตุผลแล้วก็
ใช่
มันจะทะเลาะกันเหมือนเดิม
เอาเอาไม่เอาพูดตรงๆเลย
ไม่ใช่ <laughs> เวลาท้อเหนื่อยหรือเครียดมีวิธีฮีลใจตัวเองยังไงคะโอ้โหง่ายมากเมรี่เป็นคนเดาง่ายมากเล่นเกม
เป็นไงพูดพร้อมกันเลย
เล่นเกมมีน้องหมาหรือแมวกินของอร่อยนั่นแหละคือวิธีฮีลใจ
รู้จักกับพี่เมลี่มานานหรือยังรู้จักกันได้ยังไงเออนานมากเลยนะถ้าเอาให้รู้จักก็คือตั้งแต่กาลีน่าทอทอพูดได้เนาะพูดถึงแอปทุกแอปได้คือเขาก็เป็นคนเอาจริงๆไม่ว่าเขาจะอยู่แพลตฟอร์มไหนหรือทำอะไรจริงๆเขาดังแล้วเขาก็เป็นตัว top ตัวปังแบบ
อืม อืมอืม อ๋อใช่พูดได้พูดได้ อืม
top star มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเวลามีงานกาลีน่าออกงานเกมเนี้ยกาลีน่าเขาก็จะตั้งบูธตัวเขาก็จะได้แบบไปไปเป็นตัวแทนสังกัดไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออรู้จักเขาเขาดังอะไรเงี้ยเออแล้วก็พอมา
เออ อืม อืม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 
stream เกมก็รู้จักอีกตอน stream เกมเขาก็ดังอีกดาวอยู่ที่ไหนก็คือดาวอะ
อุ๊ยดาว
จริงๆอยู่ที่ไหนก็คือดาวอะไรเงี้ยแบบเออแบบเธอเก่งสำหรับฉันคือแบบเอ้ยเธอเก่งมากอะไรเงี้ยทุกแพลตฟอร์มก็เลยรู้จักมาเรื่อยๆแล้วก็
อืมอืม อืม
เพื่อนๆที่กวารู้จักก็เป็นเพื่อนเมลี่มันก็แบบเหมือนวนกันไปวนกันมาได้ได้พบปะทำงานเจอกันตามงานเรื่อยๆแล้วก็มาสนิทกันมากขึ้นก็ช่วงก่อนหน้าที่จะไปขอนแก่นอะไรเงี้ยเออใช่นับเป็นสิบปีได้เหมือนกันนะ
อืม อืมอืมอุ้ย ก็สิบปีเหมือนกันนะ
จริงทุกคนคือเป็นสิบปีเหมือนกันนะ
ถ้าจากอ่ะถ้าถ้าถ้าลดไปปีหนึ่งระหว่างสร้างตัวปีหนึ่งก็เก้าปีอะ
อืม อืมใช่
ก็คือนานนะ
นานมาก
นานมากอยากให้พี่เมรี่ลงคลิปใน YouTube บ่อยๆได้ไหมคะได้สิได้เลยก็ได้ค่ะทุกคนพี่เมรี่จะพยายามทำให้คลิปทุกคลิปมันสามารถนั่งกินข้าวโคตรอร่อยแล้วก็แบบนั่งดูได้เพลินๆนั่งดูได้ซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหม
ใช่แล้ว
ลงคลิปบ่อยๆได้ถ้าพี่เมรี่ไม่ทำ YouTube จะทำอะไรถามทั้งสองคนเลยละกัน
ก็น่าจะแพลตฟอร์ม TikTok หรือไม่ก็เป็นแม่ค้าขายของแต่ก็ยังชอบการได้ออกกล้องอะไรเงี้ยชอบ feeling ความบันเทิงอะไรเงี้ยก็คงจะเห็นใน TikTok
ถ้าพี่เมรี่ไม่ทำ YouTube หรอ ก็จะไปทำ TikTok ก็เหมือนเดิม
<laughs> ลอกไปเนี่ย
ก็คนมันชอบเกมอ่ะ
อืม
คนมันชอบเกมอ่ะ จริงๆอาจจะ stream อาจจะไม่ได้ขายของเหมือนกวางแต่อาจจะเป็นแบบ stream เกมซะมากกว่า แล้วก็เน้นเน้นให้คนมาดูเรื่องเกม เน้นให้คนอ่ะถ้าเกิดรายได้มาจากไหนก็คงจะเป็นโดนง donate อะไรอย่างเงี้ย เออ feel feel นั้น
อืม
ใช่ ช่องพี่เมลี่ชื่ออะไรคะ หาไม่เจอ ช่อง YouTube ของพี่เมลี่ก็ก็นี่ไงดูดูอยู่ <laughs> M A Y R Y C M A Y R Y C
<laughs> สี่
เข้าใจไหมทุกคน
เอ้ยของเมรี่เมื่อกี้อ่านว่า mayryC นะคะทุกคนใช่
เอออ่านว่า mayryC ใช่
ส่วนช่อง TikTok ของพี่กวางก็คือตอนนี้ YouTube ยังไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้ทำ ถ้าอยากเห็นพี่กวางก็มาดูได้ที่ช่องเมรี่กับใน TikTok พี่กวางชื่อช่องแตงกวาที่ไม่ใช่ผักค่ะ
ใช่แล้ว ช่อง YouTube พี่เมลี่กับพี่แตงกวาหายไปไหน
จ้า อื
ไม่ได้หายค่ะก็นี่ไง
ม
mayryC ส่วนแตงกวาก็มี TikTok
ใช่แล
ย่าทุกคนอย่าลืม้นะนี่
ว
เดี๋ยวเราขึ้นให้อีกรอบเผื่อทุกคนจำไม่ได้ เฮ้ย ยังไม่ได้ถามตอบคำถามอีกเลย
เฮ้ย
พี่เมลี่กลัวสัตว์อะไร
เฮ้ยกลัวอะไรอ่ะ
กลัวลิง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
คือเคยไปต่างจังหวัดแล้วทีเนี้ย ไปเจอลิงไปจังหวัดจังหวัดหนึ่งละกัน
อืม
ไปเจอลิง แล้วไม่รู้ว่ามันดื้อเห็นว่ามันน่ารัก
เดี๋ยวนะ
ตอนแรกก็ไม่กลัวหรอกทีเนี้ย
อืม <laughs>
พอแบบเราแบบให้ขนมมันให้อะไรมันใช่ไหมพอเหมือนว่ามันให้ไม่พอใจมันอะมันก็ดุใส่เรา มันน่ากลัวมากอะกลัวกลัวมันกัดอะทุกคนก็เลยกลัวลิง
อืม <laughs> เออ พี่เมลี่มีวันที่แบบว่า fix ไหมว่าจะลงคลิปวันไหนหรืออะไรเงี้ยแต่ละ week
ไม่มีแต่หนึ่งอาทิตย์อะจะมีคลิปแน่นอน
อ่ะ
ถ้า fix ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะประกาศ
จะประกาศเนาะค่อยบอก
เออจะประกาศแล้วกันโอเคปะเพราะว่าเราเพิ่งทำด้วยแล้วก็นั่นแหละเราติดตามก่อนทุกคนไปดูคลิปวนๆวนๆกันไปก่อนปั่นวิวปั่นวิว
<laughs>
พี่แตงกวาชอบผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
จริงๆแล้วเคยคุยกับทางผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายแล้วก็เลยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ติดที่เรื่องเพศจะรู้สึกว่าเออถ้าใครที่มันคุยแล้วสบายใจอะไรเงี้ยหรือว่ามันคลิกกันอ่ะคือแบบไม่ได้ติดว่าต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมแล้วแต่แต่คือถ้าให้เลือกก็อยากจะเป็นผู้ชายเพราะว่าสรีระร่างกายเนาะไม่ใช่เขาจะได้ดูแลตัวเราได้แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบว่าดูแลได้ก็โอเค
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อ
อืมได้หมด <laughs> ได้หมด
ได้หมด ได้หมด ถ้าสดชื่
ใช่
น
ถ้าจิตใจสดชื่น มีคำถามนึงทุกคนชอบแอบถามพี่กวางมาว่าขาพี่เมลี่เป็นยังไงมั่งอัปเดตหน่อย
เออ อืม ค่ะพี่เมลี่เป็นยังไงบ้างหรอ ดีขึ้นแล้วนะคะ ดีตั้งแต่สองสามวันแรกเลย ก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้ว เดินได้ปกติ สามารถกระโดดได้ด้วยอืมอุ้ยน้องๆน่ารักมากเลยอ่ะขอบคุณนะ
น้องๆเป็นห่วงหนักมากว่าเออ น่ารักมากขอบคุณครับ
มากันที่คำถามสุดท้ายที่ทุกคนถามโคตรเยอะแบบเยอะ เยอะ เยอะ
คิดว่ามันไม่ใช่คำถามสุดท้ายดีกว่ามันเป็นเหมารวมตอบแบบเออรวมๆกันดีกว่าคือ
อืม ต่อต่อขึ้นเลย
มันเป็นคำถามที่แบบว่าถามโดยรวมละกันแบบแต่มันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลย
คำถามพอยหลักก็คือ พวกพี่ยังอยู่ ไหมก็คือจะบอกว่าไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วค่ะทุกคนทั้งเมย์แล้วก็แตงกวาด้วยนะทั้งเมรี่แล้วก็แตงกวาไม่ได้อยู่แล้วนะคะทุกคนออกมาทำของตัวเองนะคะเต็มที่เต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะทุกคนเป็นประสบการณ์ที่ดีนะที่ได้ไปที่นู่นเนาะได้ไปเรียนรู้งานได้ไปเรียนรู้การทำ YouTube หูแต่ละคนก็แบบได้สอนสอนเราสองคนในเทค่นิคต่างๆในอะไรต่างๆมากมายเลยซึ่งขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ใช แล้วก็อยากจะนี่กว่าขอบคุณนะที่แบบว่าสอนหลายๆอย่างเลยแล้วก็ทุกอย่างให้กับเราแล้วก็ทำให้จุดประกาย
จุดประกายหลายๆอย่างอย่างเช่นเราอยากทำ YouTube มากขึ้นเราอยากลง TikTok มากขึ้นเราได้มีแบบกระบวนการความคิดที่มากขึ้นก็ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนที่ตามเรามานะเฮ้ยขอบคุณมากอันนี้คือแบบคือต้องขอบคุณสิบล้านขอบคุณเลยเพราะว่าการที่ เอฟ ซี ตามมามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะทุกคนคือขอบคุณที่มาอยู่กับพวกเรานะเว้ยทัชใจมากอะคือแบบ
ใช่ อยากบอกว่าดีใจมากๆเลยที่แบบว่ามีน้องๆทุกคนคอย support อยู่ตรงนี้แล้วก็อยากให้อยู่เป็นกำลังใจให้พี่เมลี่กับพี่แตงกวาต่อไปนะจ๊ะ
ใช่เพราะต่อจากเนี้ยมันจะสนุกขึ้นเมรี่จะทำคลิปเกมแตงกวาจะลง TikTok รัวๆไม่ใช่แค่แบบเต้นนะคือจะเป็นคอนเทนต์ต่างๆด้วยเนาะพาไปรีวิวนู่นนี่นั่นทุกคนอย่าลืมติดตามเราสองคนมันจะสนุกแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตามนั้นแหละค่ะทุกคนเราไม่ได้อยู่แล้วนะจ๊ะแล้วก็ออกมาทำของตัวเอง
<chuckles>
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะจ๊ะจบไปกับ คิว แอนด์ เอ นะคะที่ทุกๆคนสงสัยถามมาอยากฝากน้องๆนะคะอย่าลืมติดตามมึง
อ๋อติดตามแตงแตงกวาที่ไม่ใช่ผักค่ะ
อ่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง mayryC ด้วยนะจ๊ะทุกคนอย่าลืมนะคะห้ามลืมเด็ดขาดเฮ้ยมันจะถึงแสนแล้วรีบติดตามให้ถึงแสนด่วนๆเลยจะได้มีกำลังใจลงคลิปเกมต่อไปทุกคนคลิปเกมต่อไปเนี่ยจะบอกว่าสนุกมันหาเดี๋ยวลากไอ้นี่มาเล่นด้วย
ได้เลยครับผม
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะลากตัวละครลับมาเล่นด้วยเอ
เฮ้
ออ่ะโอเคขอบคุณด้วยนะคะทุกคนวันนี้แมรี่กับแตงกวาก็ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับอ้าวกินน้ำเฉย
ไปไหนก็ไปวะโอ๊ย
<laughs> ดูดิไล่แล้วโดนไล่แล้วไปไหนไม่ได้เพราะว่าอยู่นี่ค่ะ
<laughs>